จะซื้อส้ม จะซื้อส้มวาเลนเซีย เพิ่นเลยว่ามันมีในได้หนิพะนะ <laughs> ก็ปานนี้มันก็กิโลละสามเหรียญนึงเนาะพี่น้อง เพิ่นเลยย่างไปเบิ่งอีกอันนึง เป็นส้มแมนดาริน ที่เขาปลูกเองนะคะ เป็นเป็นส้มที่ฟาร์มของออสเตรเลียเนาะเจ็ดเหรียญ <laughs> กิโลละเจ็ดเหรียญก็เลยว่า โอ้ยสันดอก อันมันมีในกับซามันถอเฮากับค่ายออกได้อยู่เลยวางสิเนาะหน่วยใหญ่หายขาดเลยวางสิเนาะสี่หน่วยสี่หน่วยโลไหมคะอัน อันนั้นก็เจ็ดเหรียญผุนเลยวางสิล่ะ <laughs> ของถูกและดีมีอยู่จริง ถึงสิราคาถูก แต่ว่ามันกะมันกะมันกะคุณภาพไหมค่ะ แบบบ่แมนว่าจนสิฟ้าวจนหยังแล้วสินะเขาก็แบบใหม่ๆยุ่งสินะ แทบจะต้องแบบว่าเอาไว้สักสองสามวันด้วยซ้ำกินแล้วก็สิแซ่บก็นี่ยังสินะ แต่ว่าส้มวาเลนเซียปกติก็จะรสชาติหวานอมเปรี้ยว ไม่ได้หวานซะทีเดียวเนาะถ้าคนที่ชอบส้มรสชาติแบบแบบน้ำส้มคั้นเนาะค่ะ ก็จะชอบส้มวาเลนเซีย ถูกและดีมีอยู่จริง จากปกติเขาก็จะขายอ่าโลละเจ็ดเหรียญหรือที่ที่แพ็คเป็นเป็นถุงอ่าโลละสามถุงนั่นกับเจ็ดเหรียญคือกันพี่น้อง แต่ว่าราคามันก็จะอ่าหน่วยขนาดมันก็สิน้อยลงสิเนาะพูดถึงเรื่องของชีพปัจจุบันเนาะประหยัดได้กับประหยัดเนาะค่ะพี่น้อง มันกะค่าครองชีพไปสูงอยู่สุหม่องทั่วโลก ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้อันเพิ่นอันแฟนเพิ่นพยายามส่งอีเมล คือโอนเงินให้เขาแล้ว อันเขาสิแบบว่าอันเอียงก่อนดินเนอร์คริสต์มาสเขาจะฉลองที่นี่เขาจะฉลองคริสต์มาสในกลุ่มในสมาคม ก่อนคริสต์มาสจริง ๆ พอช่วงคริสต์มาสวันคริสต์มาสจริง ๆ เขาจะเขาจะฉลองเฉพาะในครอบครัวไหมคะอ่าเท่าที่รุ่นนี้ที่ผ่านๆมาเนาะเพิ่นเพิ่นจะเป็นแบบนั้นนะคะทางนี้ส่วนมากก็เป็นแบบนั้นอยู่นะคะ ถ้าฉลองกับเพื่อนหรือสมาคมนี่ยังเขาจะฉลองก่อนวันคริสต์มาสจริง ๆ ถ้าถ้าถึงเวลาจริงก็ฉลองกับครอบครัวนั่นแหละ บัดนี้เพิ่นเลยว่า มาเบิ่งให้ข่อยแหน่พะนะว่าข่อยว่าสิ take photo เด้มันก็เป็นวิดีโอปะนะ <laughs> <laughs> พี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเว้ากัน <laughs> ก็เลยย่างไปเบิ่ง ก็เลยบอกเพิ่นนะว่าอยู่ข้างล่างน่ะมันสิมีเจ้ามันสิมี photo มันสิมีวิดีโอ คันเจ้ากด photo อ่าตัว photo น่ะมันสิมาอยู่ตรงกลางกลมๆนี่ เจ้าก็ถ่ายเจ้าก็ถ่ายรูปปุ๊บมันก็สิเป็นรูป มันก็สิเป็นรูป ถ้าเจ้าสิถ่ายวิดีโอ เจ้ากดวิดีโอ คำว่าวิดีโอมันก็จะมาอยู่ตรงกลางกลมๆเลยว่าจั่งซี้เนาะ <laughs> บ้านเพิ่นบ่แม่นบ่ยากเลยค่ะ ขนาดว่า เวลาไปสมาคมเนาะเขาก็จะแจ้งเรื่องว่าเออเขาจะฉลองคริสต์มาสกลุ่มเนี่ย วันไหนวันไหนจังซี่แหมรายละเอียดมีหยังแน่เมนูอาหารมีหยังแน่เวลาเท่าใด สถานที่ เขาจะก๊อปปี้ มาให้เรารายละเอียด แต่ว่าเขาไม่รับเงินสด คุณจะต้องโอนเงินแล้วก็ส่งใบสลิปเนี่ยเข้าไปในอีเมลของของสมาคม พี่น้องอีกแล้ว <laughs> อีกแล้วครับท่าน <laughs> มองว่างอัน อันมองทิ้งขยะอยู่ด้านอยู่ด้านข้างนี่ละใกล้ๆ <laughs> เสียงกุกกักกักอดเอาเด้อพี่น้องรำคาญก็ได้ ทีนี้ พ่อ พ่อให้ส่ง ทางอีเมลเนี่ย ที่พูดเรื่องนี้ก็คือว่า คนที่นี่ จะถูก สอนให้พึ่งพาตัวเอง อายุหลายเจ้าอยู่ในสังคมเจ้าอยู่ในสมาคมเจ้าของสังคม เจ้าต้องใส่อีเมลเป็น ทั้งทั้งที่คนคนที่นี่นะคะเขาเขาไม่เล่นโทรศัพท์ อย่างอย่างแฟนเนี่ยแกก็ไม่โทรศัพท์มีประโยชน์ตรงที่หนึ่งรับส่งอีเมลสองรับโทรศัพท์เวลามีคนโทรเข้ามา สามรับข้อความรับหยังสิล่ะ จะให้เพื่อนนั่งเล่น เฟซบุ๊ก เล่นไลน์เลยหยังเสีย ปีหนึ่งก็จะมีอยู่หนึ่งครั้งหรือสองครั้งสิไหมคะ นั่นแหละแต่ว่าเขาข้อดีก็คือขนาดเฮ็ดว่าเฮ็ดแบบว่า กว่าจะสำเร็จจังสิเนาะ อ่าโอนเงินเสร็จแล้ว ก็จะต้องส่งเมลหา อีเมลของสมาคม ส่งสลิปให้ไปเขาเบิ่ง ยืนยันว่า เฮา book แล้วเด้อสองทีจังสินะ คนละสามสิบเหรียญ จ่ายเงินไปแล้วหกสิบเหรียญ ยากอยู่ด้วยเนาะค่ะ ต้องใช้ต้องใช้อีเมลเป็นไหม <laughs> ถ่ายรูป ถ่ายรูปใบสลิปแล้วก็ต้องส่งไปให้เขาสินะคะ ก็เลยว่าเออ คนที่ทำไม่เป็นทำยังไงเนี่ยจังสินะหรือทุกคนจะต้องเป็นจังสิไหม คือคือข้อดีของเขาที่ที่ว่า เขาเขาให้เราพึ่งพาตัวเองเนาะคือจัง Lunee ไปเรียนเรียนภาษาสิไหมคะครูจะให้ให้ชีตมาเนาะให้กระดาษมาเนาะ ว่าเขาสิเรียน อ่าแบบใดแนงสินะ เขาก็จะมี อ่าเป็นบทเรียนนี่ก็สิเรียนแบบว่าการใช้ในชีวิตประจำวัน เวลาคนสิส่งเวลาคุณสิส่งอีเมลหาหมู่ อ่ามันต้องเริ่มต้นแบบใดแบบใดลงท้ายแบบใด มันก็จะมีให้เราแบบว่าอัน เติมคำลงในช่องว่างสิไหม ต่อประโยคให้มันสมบูรณ์สิไหมคะ บัดนี้ถ้าเราแปลไม่เป็นเราไม่รู้เป็นศัพท์ใหม่ เขาจะบอกเลยในกระดาษนะ ให้คุณให้คุณใช้ dictionary ก็คือคุณก็แปลใน Google หรือ Translate หรือแอปแปลภาษาอีหยังก็ได้ที่คุณมีในมือถือ แปลก่อน เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองก่อน คุณทำบ่ได้จริงๆอีหลีนะคุณก็จังถามครู เป็นแบบนี้เลยค่ะ จ่ายกระดาษมาครูไม่ได้อันนั้นนะคะเราต้องแปลสุขคำเลยนะ กระดาษแผ่นเดียวนี่พี่น้องถ้าเราไม่มีพื้นฐานนะคะก็ต้องใช้วิธีนั้น แล้วก็ ทำนี่ วนวนไปวนมา เรื่องเดิม อาจจะได้ทำ ในหนึ่งเดือนอาจจะได้ทำสามรอบ การที่ทำซ้ำๆนี่แหละ เหตุให้เฮาจำโดย โดยอัตโนมัติ หรือแม้กระทั่งว่า เบอร์ติดต่อฉุกเฉินถ้าสมมติว่าคุณหกล้ม อ่า อ่ามีเลือดออกคือหยังเสียคุณต้องไปโรงพยาบาลคุณสิโทรเบอร์ใด อ่าถ้าเกิดอ่า คุณเจอแบบ อ่าฉกชิงวิ่งราวแต่ว่าอยู่นี่บ่มีเลยค่ะอยู่ออสเตรเลียไม่มีอันนี้คือสมมุติเนาะ คุณสิโทรเบอร์ใดคุณสิโทรหาตำรวจ เขาก็จะให้นี่แหละในชีวิตประจำวันเป็นการเรียนรู้ชีวิตประจำวัน ให้เราพึ่งพาตัวเองได้ เกิดเหตุฉุกเฉินนู่นนี่นั่นนี่ ให้เฮารู้เบอร์ติดต่อด้วยด้วยตัวเฮาเอง แล้วก็เวลาโทรน่ะ อ่ามันมันจะมีรายละเอียดว่าสมมติว่าเราโทรหาตำรวจตำรวจก็จะถามว่าตอนนี้คุณคุณอยู่ที่ไหน address อ่าที่อยู่คุณอยู่ไสตอนนี้ เฮาสิต้องบอก ที่อยู่เฮาใด เบอร์โทรเฮาใด จะให้ทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมา แต่ว่าไม่ใช่ว่าวันนี้ทำอันนี้พรุ่งนี้ก็มาทำอีกก็ไม่ใช่ อาจจะสามวันแล้ววนครูก็จะวน วนแบบฝึกฝึกหัดอันเดิมมาให้เราทำมันมันเลยเป็นว่าเป็นว่า กับกับพ่อใดอัตโนมัติอยู่นะคะพี่น้องถึงเราไม่มีพื้นฐานเลยเนาะมา เรียนมามันก็จนเฒ่าเนาะพี่น้องจะมาใส่ไหม จนอายุหลายแล้วจังได้มาใส่ภาษาอังกฤษ ที่เรียนมามันก็คืนไปหมดแล้วคืนครูคืนหมอไปหมดแล้ว